ตอนนั้นที่นั่งชัด
แล้วฉันลองของด้วยนะ ฉันลองด้วยนะท่านเอามาทั้งหมด9เหรียญฉันจารเหรียญหนึ่งอะไม่ครบ
แกไม่รู้หรอก
แกต้องไม่รู้เพราะแก่ๆแล้วอะแกจะมองเห็นยังไง
ตอนที่แกล้งจารไม่ครบ
ใช่ฉันแกล้งจารไม่ครบนะเชื่อไหม ท่านหยิบเหรียญนั้นน่ะขึ้นมา นี่เหรียญเนี่ยไม่สมบูรณ์
โอ้ขนลุกนะ
ตีฉันก็ต้องไปหาคัดคน ที่เกิดตามตำราวันนี้วันนี้วันนี้
อ๋อต้องอ๋อ
มาเดี๋ยวคนคนนั้นเนี่ยหนึ่ง กระดูกก็ต้องไม่เคยหัก
โอ้โหจะไปหาที่ไหน
สอง กระดูกไม่หัก ไม่เคยมีแผล
โอ้โหจะไปหาที่ไหน
ไม่เคยมีแผลแล้วไม่เคยผ่าตัด แล้วก็ต้องเกิดตามตำราวันอังคารพฤหัสเสาร์ ไม่นั้นก็คือวันจันทร์กับวันอาทิตย์อย่างของอันเนี่ย นี่คือสุดยอดแห่งเหรียญพระพรหมในยุคนี้เลยนะเพราะว่าหนึ่ง เขาทำมวลสารมาดีแล้วมวลสารเขาเนี่ย ก็ดูอะ หลวงพ่อจ่าจงคงอีจันเกจิอาจารย์ทั่วประเทศไทยอะรวมอยู่ตรงนี้หมดเลย
ความสมเป็นกระบี่อยู่ที่ใจ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC ครับตอนนี้เฮียนพพรมาอยู่ที่วัดท่าสะแบงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปกราบพระอาจารย์ต้อมแล้วก็เดินชมวัดนะฮะวันนี้ถือว่าอากาศดีนะฮะร้อนสุดๆเลยเดี๋ยวเจอกันที่กุฏิพระอาจารย์ครับตามมาเลยนะครับ รถเพิ่งจอดเลยนะฮะตามกันมาเลยนะครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC ครับนมัสการพระอาจารย์ต้อมด้วยนะครับ
สาธุ
ครับวันนี้เจอเฮียนพพรในคลิปพิเศษเลยมากๆเลยนะเป็นบุญจะเป็นบุญหรือว่าจะเป็นวาสนาของเฮียนพรก็ว่าได้ที่ได้มาออกคลิปกับพระอาจารย์ต้อมแล้วก็คุณแมนชัยคุณ
สาธุ
เต้นะฮะแล้วช่างจรัญนะฮะวันนี้เราจะมาคุย FC ฝากคำถามมาเยอะแยะเลยว่าพระอาจารย์ต้อมเนี่ยทำไมจารเก่งทำไมการสร้างวัตถุมงคลเนี่ยจะต้องมีมวลสารเฉพาะเจาะจงวันนี้นะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะค่อยๆถามพระอาจารย์ต้อมว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยท่านมีวิธีการข้อปฏิบัติหรือว่า ตาม ตำราอย่างไรบ้างกราบนมัสการพระเจ้าอีกทีนะครับ
สาธุ
ครับพระอาจารย์ต้อมยังไม่แก่เลยนะฮะ กี่พรรษาแล้วครับ
ปีนี้ก็22
22นะฮะโอ้ก็อายุก็น่าจะ42เองนะฮะวันนี้นะครับพระอาจารย์ที่ได้ที่ผมและทีมงานมาเนี่ย ไม่มีเรื่องอะไรมากเลยก็คืออยากจะมาดูวัดพระอาจารย์ต้อม เข้าเรื่องผมเลยนะฮะพระอาจารย์ครับวันนี้ที่มานะฮะก็คือหนึ่งมีคำถามมากมายเลยเกี่ยวกับพระอาจารย์ต้อมเฮ้ยทำไมพระอาจารย์ต้อม เอาเรื่องจารดีกว่าเพราะว่า โดยผู้ใหญ่นะฮะคือมิสเตอร์ทีถามมาว่าเฮ้ยพระอาจารย์ต้อมเนี่ย การจารเนี่ย ได้วิชามาจากไหนพอตอบได้ไหมฮะ
ได้
ฮะ
คือจริงๆจานเนี่ย การจานเนี่ยมันเป็นต้นตำรับของวัดนี้เลย ถ้าเอาจริงๆเลยเนี่ยคือตั้งแต่สมัยหลวงปู่ขัน
หลวงปู่ขัน
หลวงปู่พระครูขันติพิรมเนี่ยท่านเป็นปรมาจารย์ใหญ่ปีนั้นนะ มันมีโยมที่ โคราชกับพิษณุโลก
ครับ
สมัยนั้นเขาก็เป็นพวกนักการเมือง
ครับ
นักการเมืองกับ นายทหารที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อคูณ
หลวงพ่อคูณ
เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อคูณนะ
ผมรู้จักฮะอาจารย์ผมฮะ
ใช่หลวงพ่อคูณปุริสุโธเนี่ย พอดีนี่ท่านจะทำ เหรียญ ดวงตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ให้กับลูกศิษย์ แล้วแกบอกว่าให้ไปหาพระหนุ่มองค์หนึ่ง ที่วัดนี้วัดนี้วัดนี้ใช่
วัดท่าสะแบง
ใช่
เจาะจงเลยนะฮะ
เจาะจง
แล้วบอกชื่อไหม
ไม่บอกชื่อ
อ่าฮะ
แล้วถ้าไปปุ๊บ ถ้าพูดภาษาท่านนะก็บอกว่าจะมีพระองค์หนึ่งอ่ะถ้าพวกเองไปถึงเนี่ย จะนั่งจานแล้วก็ซันเข่า
อือฮึ
จานแล้วก็พิงเสา
อ่าฮะ
แล้วปกติกิริยามารยาทฉันไม่เคยทำอย่างนั้นสักที
ใช่ฮะ
ปกติฉันเป็นคนที่นั่งเรียบร้อย
ใช่ฮะ
แล้ววันนั้นน่ะ ฉันนั่งอย่างนั้นนะ
อ้าวนั่งชันเข่าอย่างเงี้ย
ใช่ฉันนั่งซันเข่าอย่างเงี้ยนี่โทษนะเนี่ยฉันนั่งอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งจาน
ครับ
แล้วก็พิงเสา ให้จานแล้วฉันก็เลยบอกว่าเอ้ยเหรียญเล็กๆเนี่ย อย่างเงี้ย
มองเห็นได้ไง
เหรียญเล็กๆอย่างเงี้ยไม่ใช่จะไปจานหมดแล้วคาถาเป็นหมื่นเป็นพันตัว
อ่าต่อหนึ่งเหรียญนะฮะ
แล้วก็ ใช่แล้วก็ต้องมีรูปวันนี้อีกมีอักขระ
เส้นเนื้อ
จะไปจานได้ยังไง หลวงปู่ท่านก็บอก
ครับ
แต่ก็บอกว่าจานได้หนึ่งอะจานได้
อืม
ก็เลยลองจานดู
ผมเห็นอาจารย์ต้อมจารเนี่ยไม่ต้องใช้แว่นขยายได้เลยนะฮะ มือไปเองเลยใช่ไหมฮะ
มันก็จานไปได้ปกติ
มันไม่ปกติหรอกครับเพราะว่าคนทั่วไปทำไม่ได้ฮะ
<laughs>
ฮะ
ปกติแล้วก็จานไป
เดี๋ยวเรื่องจานเนี่ยก็คือมาจาก หลวงปู่คูณนะฮะ
จริงๆเนี่ยต้นตำรับการจานตัวเล็กหรือจานเหรียญนี่สมัยก่อนฉันไม่เคยจาน
นั่นน่ะสิฮะ
ก็เพิ่งมาจานตอนที่หลวงปู่ท่านให้จานแค่นั้นน่ะ
ให้จาน แล้วพอจานนั้นเสร็จแล้วหลวงปู่ว่าไง ตอนนั้นที่นั่งชัน
แล้วฉันลองของด้วยนะ
อ่า
ฉันลองด้วยนะท่านเอามาทั้งหมด9เหรียญฉันจานเหรียญหนึ่งอะไม่ครบ
แกไม่รู้หรอก
แกต้องไม่รู้เพราะแก่ๆแล้วอะแกจะมองเห็นยังไง
ตอนที่แกล้งจานไม่ครบ
ใช่ฉันแกล้งจานไม่ครบนะเชื่อไหม ท่านหยิบเหรียญนั้นน่ะขึ้นมา นี่เหรียญเนี่ยไม่สมบูรณ์
โอ้ขนลุกนะ
ตอนนั้นคือเป็นรุ่นที่ท่านปลุกเสกรุ่นชนะมาร
รุ่นชนะมาร
ใน
นั่งพาน
นั่งพานรุ่นชนะมารแล้วก็จับเหรียญนี้ขึ้นมาเนี่ยเหรียญนี้ไม่ครบ
ชนะมาร ไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์มีเหรียญเดียว ที่แกเอาออก
อันนี้ผมรู้จัก
อืม
มาจากพระอาจารย์ต้อมนะ
อืมอืม
มีคนเล่าผมฟังแบบนี้ผมไม่เชื่อ
อืม
มาจากพระอาจารย์ต้อมนี่ต้องเชื่อแล้ว
อืมอืม
หลวงปู่คูณหยิบมา
ใช่
โดยที่ท่านแกล้งจารไม่ครบ
แกล้งจารไม่ครบจริง
นั่นคือการจารครั้งแรกป่ะ
ใช่เป็นการจารตัวเล็กครั้งแรก ตั้งแต่นั้นมาฉันก็เริ่มจารมาเลยเริ่มจารเหรียญจารพระจารอะไรมา
คำถามต่อไปนะฮะ
อืม
ทางวัด เรียกว่าท่าสะแบงใช่ไหม
ท่าสะแบงท่าสะแบง
ถามว่าที่วัดเนี้ย เห็นบอกว่าอย่างนี้ก็ได้
อืม
อันนี้คือ อะไรฮะท่าน
เนี่ย ตัวนี้นี่คือที่นี่อีสานคนอีสานเขาจะเรียกเหล็กเปียก
ไม่เห็นเปียกเลยครับอาจารย์
ไม่เปียก <laughs> คือเวลามันตีออกมาแล้วหรือมันต้มมันอะไรออกมาแล้วเนี่ยหนึ่งมันจะไม่เกาะ
แห้ง เงิน
มันจะไม่เกาะโลหะอันอื่นสักอย่างเลย ใช่แล้วก็จะไม่ติด
อ๋อ อันนี้ มีทุกที่ไหม โลหะแบบนี้ในประเทศไทยอ่ะ
ก็มีเกือบทุกที่แต่มันก็ถือว่าเป็นวัตถุที่หายาก
หายากใช่ไหม ไปเจอตามไหนฮะ
หนึ่งสถูป สองเจดีย์ สถูปเจดีย์หรือวิหารโบราณหรือตรงไหนที่เป็นโบราณสถานโบราณเก่าๆ
ผมนึกว่า ปูนมันหล่นลงมาอาจารย์เก็บมาไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ แต่ตัวนี้เป็นที่เขาแปะไว้ยอดเจดีย์
อ่าฮะ
เพราะว่าพวกนี้เขากันฟ้าผ่า คนโบราณดูไหมใช่สังเกตดูโบราณเนี่ย
การฟ้าผ่า
เจดีย์โบราณไม่มีสายล่อฟ้านะ
ใช้
ใช่ใช่เขาจะใช้วัตถุธาตุเนี้ยโบราณเนี่ยเขาจะเอาวัตถุธาตุพวกนี้ไปกันฟ้าผ่า
วัตถุธาตุนี้ทำ
พวกนี้เป็นของทนสิทธิ์ คือมีของดี
โทนสิทธิ์คืออะไรฮะ
ทนสิทธิ์คือมีพุทธคุณในตัว
อ๋อถ้าทำเป็นพระได้ก็ยิ่งดีใหญ่เลย
ยิ่งดี
แล้วพระของพระอาจารย์มีส่วนผสมพวกนี้ไหม
ก็เอาเนื้อนี้ทำตลอด
อันนี้ฮะที่ถามเนี่ยผมไม่ได้ถามเองก็คือ
อืม
FC หรือว่าผู้ใดถามมาว่าเฮ้ยไปฝากถามพระอาจารย์ต้อมซิว่าเหล็กเปียกมันคืออะไรมันไม่เปียกนะฮะแต่ชื่อเหล็กเปียกแต่ที่น่าคือเป็นฉนวนมวลสารในการสร้างวัตถุมงคลของพระอาจารย์ต้อมอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเราเลยใช่ไหมฮะเพราะที่ผมตั้งแต่รู้จักเซียนภาพมาเยอะๆเนี่ย
อืมอืม อืมอืม
ไม่เคยได้ยินคำว่าเหล็กเปียกพระอาจารย์ครับขออนุญาตเมื่อกี้ถามเรื่องเหล็กเปียกพระอาจารย์ก็อธิบายมาแล้วนะฮะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
เรื่องนี้ผมว่าน่าสนใจก็คืออันนี้คือเหรียญอะไรครับพระอาจารย์ช่วยจับนิดนึง
นี่เหรียญนี้เขาเรียกเหรียญอุปสมบท
คืออะไรฮะ
คือเป็นเหรียญในบวชพระนะ
ไม่ใช่พระอาจารย์ที่เขาบอกมาเขาเรียกว่า
อ่า
โจรกลับใจ
ใช่ไม่จริงๆอันนั้นเขาไปตั้งเอาแล้วมันมีอาจารย์คนหนึ่งแกเป็นโต๊ะหมากแกสำเร็จธาตุ สำเร็จธาตุแล้ว
คืออะไรฮะธาตุ
คำว่าสำเร็จธาตุนี่คือหล่อหลอมโลหะเป็นเจ้าสามกษัตริย์
เงินทองนาคใช่ไหม
ใช่คือเหรียญน่ะมันจะเปลี่ยนสีได้ตามฤดู แต่มันจะหายากน่าจะอยู่กับไอ้แมนหมด
มีสักเหรียญมาโชว์หน่อยได้ไหม
อยู่บ้านครับเฮียครับ
ก่อนวันหลังจะโชว์เดี๋ยวมาทำในคลิปโชว์
ไม่เห็นว่ามันจะเอาให้เฮียอยู่เหรียญหนึ่ง
รอคอยชัวร์ขอบคุณมากแมนอย่างนี้ค่อย
ใช่จริงๆแล้วนี่คือจุดมุ่งหมายของ
ทำไมเขาหล่อไปพระอาจารย์ต้อมอ่ะ
ฉันจะบวชพระตอนนี้ฉันเป็นเณร
อ๋อเหรอ
ฉันเป็นเณร
อ๋อเธอว่าบวชปี44
ใช่
โอ้โหนี่คือรุ่นเหรียญรุ่นแรกของท่านใช่ไหม
ใช่ที่เราแหละ
แล้วใครปลุกเสกฮะ
ว่ามีแต่ระดับ41หมดเลยคือจริงๆเนี่ย
ในกลุ่มพระอาจารย์เนี่ยแพร่หลายมากเลยเหรียญเนี้ย
จริงๆมันมีแค่300กว่าเหรียญ
อ๋อนิดเดียวเองเหรอฮะ
ไม่ได้เยอะนะ
ครับ
ใช่มีเหรียญนาคอยู่ กี่เหรียญเนี่ยแหละเพราะมีตะกรุดนาคสมัยโบราณเข้าไปหลอม
เงินมีไหม
มีเงินมีแค่13เหรียญแต่13เหรียญนี่คือมันไม่เต็มเหรียญหนึ่ง ที่เต็มก็คือ12เหรียญมีทองคำอยู่9เหรียญ
ครับทองคำก็มีเหรอฮะ
ทองคำมีเพราะมันมีตะกรุดทองคำ
แมนมีป่ะ
ไม่มีครับเฮียครับ
เสียลมตะกรุด
ใช่ทุกอย่างเลยมีทุกอย่างเลย ข้อรอ
ข้อยอมให้พระอาจารย์เหรอ
ยอมหมดเลย
กลับใจ
ใช่เพราะเขาก็สมทานเป็นสมทานไตรสมาคมคือเอาพระพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ
เลิก
เขาก็เอาสละเครื่องรางของขลังแล้วก็เลิก
เลิกเป็นนักเลงดีกว่า
เป็นนักเลง
ทางคำนักเลงดีกว่า นะครับ
แล้วก็ทำมาแล้วก็ฉันก็ เทใส่ฐานพระหมดตอนนั้น
อือฮึ
ก็ให้มี ให้ใครไปประมาณสัก20-30เหรียญนี่แหละ
หมายความว่าเหรียญเนี้ยเหรียญ รุ่นแรกปี 2544เนี่ย
ใช่ 14มันจะเขียนบอกนี่
ใช่ผมส่องดูแล้วฮะ
ใช่
นะฮะก็คือ ท่านผู้ชม FC ครับเดี๋ยวดูใกล้ๆนะเป็นเหรียญหล่อโลหะจากตะกรุดจากของดีของขลัง จากใช้คำว่านักเลงดีกว่านะฮะจะเลิก จะ วางมือในอ่างทองคำ
คนมันก็เลยเรียกว่ารุ่นโจรกลับใจ
กลับใจนะฮะอันนี้ FC ที่ถามมาผมตอบให้แล้วฮะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกของพระอาจารย์ต้อมนะฮะใช้มวลสารที่ดีมากนะฮะแล้วการหล่อนี่คือหล่อโดยพระเกจิอาจารย์
ใช่
ของพระอาจารย์ต้อม
ใช่ถ้าตามสูตร ของสำนักนี้นะ
ครับ
สำนักนี้เนี่ยฉันเนี่ย จะไม่ค่อยใช้โลหะโรงงาน
อือฮึ
เพราะว่า ฉันจะชอบเอามวลสารเพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านก็บอกตลอดว่าพยายามถ้าทำพระการทำพระไม่ใช่ว่าทำกันง่ายๆ
ครับ มิน่าแล้วพระของพระอาจารย์ต้อมนี่คนถึงแสวงหา
เหมือนของไอ้อันทำเห็นไหม
ครับ
ไอ้อันหมดเงินเป็น100 ล้านนะ กว่าจะได้มวลสารศักดิ์สิทธิ์มานี่อย่างของอันนี่
ใช่ใช่
เนี่ยนี่คือสุดยอดแห่งเหรียญพระพรหมในยุคนี้เลยนะเพราะว่าหนึ่ง เขาทำมวลสารมาดีแล้วมวลสารเขาเนี่ย ก็ดูอะ หลวงพ่อจ่าจงคงอีจันเกจิอาจารย์ทั่วประเทศไทยอะรวมอยู่ตรงนี้หมดนะ
มีหมดเลยครับ
ทำไมพระอาจารย์ต้อมรู้อ่ะ
ก็ ฉันก็ดูเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ เนี่ยพอเขาก็เห็นไอ้อันมันไอ้อันมันเป็นคนจริงนะมันทำจริงนะ
ครับ
ก็ถ่าย
ครับ
เขาทำจริงเลยพอเวลามันมาหลอมที่วัดเหมือนกัน
ให้ดูนะครับ
มันก็เทลงหมดเลยนะ
อืม
แล้วไอ้
ก็หล่อหลวงพ่อไปเหมือนกันครับ
ใช่ หลวงพ่อไปอย่างเงี้ย
ใช่ครับตอนนั้นไม่ได้จะหล่อแล้วเก็บในกระเป๋าก็ควักมาหล่อเลย
องค์ละ 2ล้านน่ะมันก็ควักออกมาเลยใช่
องค์เป็นล้านฮะพระป่า หายากเลยฮะ
แล้วเนี่ยมวลสารฉันเนี่ยฉันก็แต่จริงๆอ่ะฉันทำมวลสารมาเนี่ยเป็น20 ปีแล้วไม่ใช่ว่าฉันเพิ่งทำคือฉันผสมมาทำทุกรุ่นแหละแต่ฉันก็ทำตามกำลังฉันพวกเหล็กเปียกพวกนี้ต้องไปต้ม
สะสมมาเรื่อยๆ ก็ต้องเผาต้องหลอมเป็น
ไม่ต้องเอาไปต้มปุ๊บต้มแล้ววันนี้ต้องเอามาตีอีกนะตีฉันก็ต้องไปหาคัดคน ที่เกิดตามตำราวันนี้วันนี้วันนี้
อ๋อต้องอ๋อ
มาเดี๋ยวคนคนนั้นเนี่ยหนึ่ง กระดูกก็ต้องไม่เคยหัก
โอ้โหจะไปหาที่ไหน
สอง กระดูกไม่หัก ไม่เคยมีแผล
โอ้โหจะไปหาที่ไหน
ไม่เคยมีแผลแล้วไม่เคยผ่าตัด แล้วก็ต้องเกิดตามตำราวันอังคารพฤหัสเสาร์ ไม่นั้นก็คือวันจันทร์กับวันอาทิตย์ แล้วก็ต้องเอาเลิก คนเกิดวันนี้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  มาปุ๊บแล้วมาตี
อืม
เอามาตีแล้วก็เขียนยันแล้วก็ตีเขียนยันแล้วก็ตีหลอมตีหลอมให้ได้จนเรามันได้สูตรมัน
อือฮึ
ถึงเอามาหล่อเป็นพระเนี่ยรุ่นเนี้ยเนี่ยถึงจะมาหล่ออย่างเงี้ย
โอ้เนี่ยผมได้มาองค์หนึ่งฮะ
ใช่
ทีนี้ฮะ FC ฮะ อันนี้เป็นเหรียญพรหมสิทธิ์เมื่อกี้พระอาจารย์หยิบมาแล้วนั่น ให้ไม่ได้เพราะเขามีเจ้าของนวด
อ๋ อนี่ฉันมีเหรียญหนึ่งนะเหรียญรองพิมพ์นี่ เหนียวนี่ฉันจะให้ดู ฉันจารไว้แล้วเนี่ย ฉันจารจากกาหลวงเลยที่ไม่เคยจารให้ใครเลยนะเหรียญเนี้ย เนี่ย ใช่
อันนี้เนื้อตะกั่ว
ใช่ไม่ใช่เนื้อตะกั่วนะอันนี้คือเนื้อตะกรุด
ฉนวน
เนื้อตะกรุดตะกรุดเกจิอาจารย์เนี่ย
ตะกรุด อ๋อนี่แหละฮะ
ใช่ตะกรุดรวมตะกรุด
โอ้โหอันนี้ฮะ FC อันนี้พระอาจารย์คงห่วงเดี๋ยวจะขอนะฮะแต่เหรียญเนี้ยนะฮะ ผมประมูลในไลฟ์สดมานะฮะ ไลฟ์สดมาเนี่ยเหรียญนี้170,000นะฮะ ส่วนเหรียญโล่เบอร์หนึ่งเนี่ยนะฮะมิสเตอร์ทีประมูลมา200,000เดี๋ยวผมจะขอความเมตตาพระอาจารย์
เอาใส่แก้ว
ให้อกลงอักขระยันนะฮะเดี๋ยวจะถามว่าท่านจะลงอะไรบ้างตอนท่านจารเสร็จก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาคุยว่าเดี๋ยวผมจะให้FC ท่านผู้ชมเนี่ย มาร่วมทำบุญกับผมไหมพระอาจารย์จารนานไหมเนี่ย
แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งนะ FC ครับอันนี้คือเหรียญเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้ พระอาจารย์จารแล้วใช้เวลา สัก20 นาทีกันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตถามพระอาจารย์ต้อมว่า พระอาจารย์ได้ เรียกว่า ลง อักขระหรือยันตัวนี้มีความหมายอะไรบ้างกับเหรียญนี้พระอาจารย์ช่วย ขออนุญาตพระอาจารย์ช่วยอธิบายให้ฟังนิดนึงฮะ
ด้านหน้าเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าคาถารัตนมาลาแล้วก็จะมีหน้า จะมีไอ้ยันเกี่ยวกับโชคลาภด้านหลังเกี่ยวกับการบันดาลแล้วก็จะมี มีหน้าต่างๆแล้วก็จะมียันพระควัมปติที่สวนหน้าสวนหลัง
ส่วนหน้าส่วนหลัง พระอาจารย์กำลังบอกว่าเหรียญนี้นะฮะ หนึ่งมีทั้งโชคลาภทำมาหากินร่ำรวยนะฮะมียันป้องกันภัยนะฮะเหรียญนี้นะฮะเป็นเหรียญพระพรหมนะฮะยันที่ใส่คือยันพรหมนะฮะผมจะแจกให้กับ FC หรือท่านผู้ชมนะฮะฟังดีๆนะฮะ แจกให้ไม่ได้แจกฟรีฮะผม ถ้าหากว่า FC ผมมีกำลังนะฮะอยากจะได้เหรียญนี้ไปครอบครอง ทำบุญสัก500,000ได้ไหมครับ ขอเลยไม่ได้ขอผมแล้วขอให้พระอาจารย์นะฮะเหรียญนี้นะครับติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ตรงนี้เลยนะครับ เป็นเบอร์ของ เซียนเต้ใครติดต่อมาเป็นคนแรกแล้วยินยอมที่จะโอนเงิน 500,000 บาทนะฮะเข้าบัญชีของพระอาจารย์นะฮะเดี๋ยวถ้าท่านพร้อมเมื่อไหร่ผมก็จะนิมนต์พระอาจารย์ต้อมมารับปัจจัยรับมอบเหรียญให้ท่านผมจะไปเลี่ยมตลับทองให้ด้วยนะฮะโอเคพระอาจารย์ไม่ให้อะไรผมเลยเหรอครับ
จะมอบมวลสารนี้ให้ เฮียนพพรไปสร้าง เหรียญ เนี่ยสร้างเหรียญที่จะแจก
ผู้ที่เข้ามาประกวดพระ
งานประกวด พระ
ที่จังหวัดไหนครับ
คืออย่างนี้ฮะผมเนี่ยกับพระอาจารย์ต้นนะฮะระฆังแปดเนี่ยจะจัดงานประกวดพระที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อำเภอหัวหินนะฮะโดยที่ทำที่บูพอร์ตนะฮะจะเป็นรางวัลแต่ละโต๊ะเนี่ยจะเป็นเหรียญของพระอาจารย์ต้อม ซึ่งเราจะไม่มีจำหน่ายนะฮะจะทำแจกเฉพาะผู้ที่ได้รับรางวัลในการส่งพระเข้าประกวดนะฮะก็กราบเรียนเชิญท่านสมาชิกท่าน FC ท่านผู้ชมว่าวันที่ 10 ธันวาคม 2566 นะฮะเรามีนัดเจอทีมงานเฮียนพพรนะฮะที่อำเภอหัวหินนะฮะถ้าเป็นไปได้เนี่ยอาจจะกราบนิมนต์พระอาจารย์ต้อมพระอาจารย์ต้นไปร่วมงานด้วยเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เข้ามากราบไหว้ท่านอาจารย์ต้อมมีอะไรจะฝาก FC ท่านผู้ชมหน่อยนะสักนิดนึงก่อนที่จะปิดคลิป
ก็ขอให้ FC ทุกคนเนี่ยโชคดีแคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายเจริญรุ่งเรืองโชคดีตลอดไป และคนที่ติดตามเฮียนพพรก็ขอให้มีความสุข กับเฮียนพพรแล้วก็ให้รวยเหมือนเฮียนพพรทุกคน
โอ้ วันนี้นะครับ ได้ชมคลิปมานะฮะ เฮียนพพรก็ขอบคุณมากเลยขอบคุณนะฮะ พระอาจารย์ต้อมขอบคุณท่านแมนชัยขอบคุณท่านเต้ขอบคุณช่างจรัญขอบคุณทุกคนที่อยู่ในที่นี้ฮะที่ได้ให้โอกาสเฮียนพพรได้มาพูดคุยกับพระอาจารย์ต้อมนะฮะขอบคุณมากครับที่ได้ดูคลิปนี้ฮะอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะได้แสนไลค์แล้วขอบคุณ FC มากเลยใครที่เป็นเพื่อนกับผมก็ขอให้รวยเหมือนที่พระอาจารย์ต้อมกล่าวขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ครับสำหรับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ผมก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์นะครับ ท่านให้ผมได้ถวายงานรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ สร้างทั้งหมด 5 พิมพ์นะฮะ ประกอบไปด้วยพิมพ์เสมา พิมพ์ดั้งพานนะครับ ปั๊มรูปเหมือนนะครับ แล้วก็ ตลับสีผึ้งนะครับ แล้วก็พระปิตานะครับ ส่วนพระปิตาเนี่ยจะเป็นพระปิตาแจกทานนะครับ ท่านเอาไว้แจกสำหรับ คนที่มาร่วมพิธีนะครับ งานอายุวัฒนมงคลของท่าน
สวัสดีครับผมช่างจรัญนะครับเป็นผู้ออกแบบแล้วก็เป็นคนจัดสร้าง ปั๊มผลิตหล่อนะครับวัตถุมงคล รุ่นพรหมประสิทธิ์นะครับของคุณอั๋นโอกินะครับเป็นผู้สร้างเป็นวัตถุมงคลรุ่นพรหมประสิทธิ์นะครับเป็นเนื้อชนวนจากตะกรุดนะครับเป็นเหรียญลองพิมพ์ที่พระอาจารย์ท่านเมตตาได้จารลงอักขระไว้แล้วนะครับ อันนี้พระอาจารย์ท่านได้เมตตาจารอักขระไว้แล้วครับทุกเหรียญรุ่นวัตถุมงคลพรหมประสิทธิ์เนี่ยหล่อหลอมจากชนวนมวลสารทั้งหมดครับใครที่ได้บูชานี้ก็ถือว่าบูชาองค์เดียวเนี่ยได้บูชาพระเกจิอาจารย์ทั่วประเทศหมดเลยรวมครบอยู่ในองค์เดียวใครได้บูชานี่ถือว่าโชคดีถ้าใครมีโอกาสหาไว้บูชานะครับโดยเฉพาะเฮียเนี่ยมีความศรัทธารุ่นพรหมประสิทธิ์เป็นอย่างมากครับเช่าบูชาเก็บไว้เยอะเลยเพราะว่าเฮียมีประสบการณ์จากรุ่นพรหมประสิทธิ์เนี่ย
ใช่ครับ
ห้อยขออนุญาตอธิบายนะครับ ที่เฮียห้อยเนี่ยเป็นหน้ากากทองคำด้านหลังเนี่ยจะเป็นเนื้อชนวนนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นจักรทองคำ แล้วก็บรรจุด้วยชิ้นสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมวัดเกศชโยนะครับจะบรรจุอยู่ในนี้หมดเลยอันนี้มีน้อยมากนะครับ อันนี้มีน้อยมาก
อันนี้องค์ที่
องค์ที่หนึ่งครับองค์ที่หนึ่งมี 3องค์แค่นั้นเอง
หนึ่ง มี3 องค์ฮะ มี3 องค์ฮะรุ่นนี้นะฮะ
ความสมเป็นกระบี่อยู่ที่ใจ